สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันศุกร์ที่ 1 เนาะค่ะ ที่ 1 ตุลาคม มาเด้อจ้ะเด้อ กินมาม่าแห้งเนาะค่ะ มาม่าแห้งใส่พริก ใส่หมู มาเด้อจ้ะ กล้องมันหันบ่ได้ จักทำยังไงเนาะค่ะเนาะ โอเคจ้ะ ประมาณนี้ <laughs> ให้ดูแค่นี้แหละ ใส่พริกผงนะคะ พริกผงค่ะ ช้อนหนึ่งไปเลย <laughs> พริกผงแห้งจ้ะ แม็กกี้ มาจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวด้วยกัน เที่ยงแล้วจ้ะ จักกะกี่โมงกี่ยามแล้วค่ะเพื่อน ป๊าด สองห่อไหม หิวข้าวหลายจ้ะ กินเสร็จแล้วก็จะดูดฝุ่น ล้างถ้วยล้างชามเนาะค่ะ เก็บขยะไปทิ้ง แล้วก็ซักผ้าทำงานเนาะจ้ะ เมื่อวานเลิกงานมาจนค่ำ กว่าจะได้ ก็เลยบ่ได้ซักจ้ะ อากาศมันเย็นดาค่ำแล้วเนาะ อากาศเย็นเนาะ ช่วงนี้ก็เข้าฤดูแฮบแล้วเนาะค่ะเนาะ ฤดูเย็นนะคะ อากาศเย็นใบไม้ร่วงค่ะ ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะจ๊ะเด้อ อากาศหนาวแล้วจ้ะ มากินด้วยกัน พูดมาก หิว <laughs> มาแล้วจ้ะเด้อ แซ่บๆ จานบักเอฟ ถ้วยบักเอฟเลยจ้ะ กินได้หมดหมู่บ้านเลยจ้ะ เห็นไหม ไงก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ มาจ้า พี่เอ็มเอ็ม พี่วิไล น้องหอม พี่หนูเด้อจ้ะเด้อ ทุกคนนะจ๊ะ ด้านเส้นดีตาเด้อ เผ็ด ใส่ลงไปอีก ใส่แม็กกี้ลงไปจ้ะ ห่อใหญ่ด้วยนี่ สองห่อเลย เบ้อเร่อเลย สะใจ มาเด้อจ้ะ เผ็ดแซ่บ ใส่น้ำปลาร้าด้วยจ้ะ ยำมาม่า ใส่น้ำปลาร้าจ้ะ ยำมาม่า ยำอีสาน ปะน้ำปลาร้าจ้ะ แซ่บ บ่ทำงานกินได้จ้ะปลาร้า กินเสร็จแล้วก็ต้องล้างจ้ะ แปรงฟัน ถึงบ่ทำงานได้กินแล้วก็ต้องแปรงจ้ะ น้ำปลาร้าเนาะ มันกลิ่นแรงเนาะค่ะ มาเด้อ มาเด้อเพื่อนๆ เพื่อนๆ ทุกคนก็อย่าเพิ่งว่ากันเด้อจ้ะเด้อ คนไหนบางทีถ้าได้เข้าไปให้ทักทายไปกินข้าวกินน้ำด้วยก็คือมีเวลานิดหน่อยจ้ะ เพราะว่าตุลาพฤศจิกาของคริสต์มาส บางครั้งก็งานเยอะ บางครั้งก็งานน้อย แล้วแต่วันเนาะค่ะ ถ้าบ่ได้ไปหาใครก็อย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อ ว้าย สุดแซ่บ สุดติ่งกระดิ่งแมว มาแล้วจ้ะ ใส่ถั่ว ใส่ผักช่อย ใส่ดอกกะหล่ำเนาะค่ะ ใส่หมูยอ มะเขือเทศ น้ำปลาร้า โอ้ย สุดแซ่บ ดอกกะหล่ำ กินไป ทำงานบ้านไปก็เปิดไมค์เพื่อนๆ จ้ะ มะเขือเทศ สองห่อ เต็มถ้วยบักเอฟเลย ยำน้ำปลาร้า ยำมาม่าใส่น้ำปลาร้าสูตรอีสานจะแซ่บแซ่บ ลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ลองเบิ่งเด้อจ้า ตอนนี้ได้ข่าว กินไปคุยไปเนาะค่ะ ได้ข่าวเมืองไทยเนาะค่ะ ขอนแก่น ชัยภูมิเนาะค่ะ น้ำเขื่อนที่ไหนมาแตก เชียงไกรบ่ค่ะ มาแตกเนาะค่ะ แตกมาถลายถล่มบ้านเรือนคนเนาะค่ะ จะรอดปะเนาะ ทางบ้านฉันก็ได้ โคราชนี่ก็อ่วมคือกันจ้ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเตรียมพร้อมไว้วันที่ 7 นี่ พายุจะเข้ากี่ลูกเนาะค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเมืองไทย ทุกๆภาคนะคะ ทุกจังหวัดเนาะค่ะ ก็เตรียมทุกๆอย่าง ใบสำคัญ บัตรประชาชน ทะเบียนบ้านอะไรทุกอย่างอะค่ะ ให้กำลังใจสู้ๆจ้ะ ถ้าว่าเวลามันมาแล้วมันก็เอาไอไม่ทันจริงๆนะคะเพื่อน เป็นห่วงอยู่ทางบ้านนะจ๊ะ หลับบางคืนก็สะดุ้งตื่น อ่ะ เป็นเวลาตี 2 ตี 3 ทางยุโรปเนาะ ทางที่เราอยู่เนาะ เยอรมัน ทางบ้านเราก็ประมาณ 1 โมง 2 โมงเช้าประมาณนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ป่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ใช่ ใช่ ประมาณนั้น แซ่บ มาจ้าทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้า กินคือจะบ่หมดดอกจ้ะเพื่อน ชามใหญ่จน กินหลายคน ใหญ่จักสองคนนั่นแหละ กินได้สองคนสามคนได้เนี่ย ถ้วยเนี่ย เยอะมาก ผักช่อยเอามาลวกเนาะค่ะ ดอกกะหล่ำก็เอามาลวก พอให้เขาสะดุ้งสะดุ้งเนาะค่ะ พอกรอบกรึบๆอะค่ะ เดี๋ยวจะหาเสื้อผ่อนเสื้อผ้าเนาะค่ะ ไงก็ช่วงนี้เริ่มหนาวแล้วค่ะ พูดวนไปแกะ ช่วงนี้หนาว ก็หาเสื้อผ้าหนาๆใส่เนาะค่ะ ช่วงนี้ มาเด้อจ้ะเพื่อนแมว ทุกคนนะจ๊ะ FC เพื่อนทุกคนก็ทำงานก็อย่าลืมพักผ่อนกินข้าวกินอะไรเนาะค่ะเนาะ ดูแลสุขภาพดีๆ เด้อจ้ะ ไม่ว่าอยู่ไหนเนาะค่ะ เจ็บป่วยกันได้ง่ายเนาะค่ะ ช่วงนี้ บีบแป๊บก็ป่วย แซ่บๆ ใส่พริกไปอีกจ้ะ มันไม่เผ็ด ไม่รู้เป็นไร มันไม่เผ็ดจ้า นี่ค่ะ พริกผงนะคะ แต่ว่าจะปั่น เอาเครื่องปั่นปั่นต่อจ้ะ เพราะว่าเขาทำแบบพริกมาแบบว่ามันไม่ละเอียดเม็ดนะคะ เดี๋ยววันนี้จะใส่เครื่องปั่นเนาะค่ะ มันจะได้ละเอียดละเอียดเม็ดมันเนาะค่ะ ว้าย สุดยอด แดงจึ้ยห้วยแล้วบัดนี้ ถ้าบ่ทำงานกินเผ็ดได้จ้ะ ถ้าทำงานแล้วกินเผ็ดไม่ได้จ้ะ เดี๋ยวจะวิ่ง โอเค ขอตัวไปกินหลังไมค์จ้ะ หลังบ้าน มาเจอยายจุ๋ม พี่น้อยแล้วค่ะ ทุกคนแล้วจ้ะ แซ่บๆ มา มา จะไปละ คำหนึ่งก็ไปละจ้ะ กินหลังบ้าน เสร็จก็จะทำความสะอาดบ้านจ้ะ เพราะว่าทำแต่งาน งานบ้านก็บ่ได้เฮ็ดเลยช่วงนี้ ว่าอะไรเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวไทยด้วยเด้อ ไงก็เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า โอ้ย เผ็ดแล้วค่ะนี่ บายค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะจ๊ะเด้อ